โอ้ ได้ทำตรงไหนบ้างครับพี่ตั้ม ทำตรงไหนบ้างพี่
ตรงนี้เสร็จแล้ว
หมดแล้วอ๋อก็เหลือขุดไอ้ตอนนั้นใช่ไหม ที่ว่าขุด
ว่าจะขยายตรงนี้แล้วหน่อยนึงทำใหม่ให้ดี
อันไหนครับพี่
นี่ตรงนี้
อ๋อ
แต่งให้สวยก็ได้ แต่ยังไม่ทำของงบไปดีไม่ทำเรื่องไป
อ๋อเห็นว่าอ๋อพี่ลงบอกว่าพี่ลงเขาจะปูอยู่ต้องมันต้องเอาออกไง เพราะว่าแกจะปูไปใช่ไหมมันต้องแต่ง
ให้เขาทำเดี๋ยวให้ต้าสักหน่อยบอกเพิ่มชั่วโมง
มาเลยครับพี่ โอ้ก็ขอสวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับผมเจอกับต้าเม็คโครเสมออีกแล้วนะครับวันนี้เจอกันอีกคลิปนะครับผมมาแล้วมาแล้วนะครับ ห่างหายกันไปทั้งวันครับวันนี้โอ้งานเยอะครับ พี่เดียวก็ ชานชั้นแรก เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมทีนี้เหลือเหยียบอัดบทเนาะนะครับ แต่งมาพร้อมครับ โอ้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเนาะนะครับอยู่กันยามเย็นแล้วตอนนี้ก็ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีครับเหลืออีกสิบนาทีเนาะเลิกงานนะครับพบกับต้าเม็คโครเสมิงเช่นเคยครับผมกับคลิปดีๆคลิปร้อยคลิปรถแมคโครอะไรเนาะ อยู่กับทีมงานน้าอองเช่นเคยเนาะพูดประโยคเดิมซ้ำๆนะครับพี่น้องอย่าเบื่อกันนะ เย็นแล้วครับเย็นแล้วพี่น้องทุกท่าน มาดูอาจารย์เดียวนะครับ แต่งมาแล้วแต่งมาด้วยครับพี่น้องนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำอะไรกันเนาะแต่ว่า ฉีกหน้าดินเมื่อเช้านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้ก็แต่งมาด้วยนะครับ น่าจะเอาไม้ เข็มปักก่อนนะครับสูตรเนาะ ก็คอยติดตามกันพรุ่งนี้ต่อครับงานนะครับเดี๋ยวทำเป็นเป็นตอนเป็นตอนไปเนาะท่านผู้ชมทุกท่านเนาะ นะครับก็มารับพี่เดียวนะครับมอไซค์จอดฝั่งโน้นนะท่านผู้ชม งานไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยช่วงนี้ สำหรับเจ้า เอส เค หนึ่งศูนย์สี่ นะครับ แอล ซี Super M เนาะ ไม่ได้หยุดทั้งสองคันนะพี่น้องนะทั้งสองคันเลยนะครับ เนี่ยรูป slope ข้างเขาเรียกโอ้โห จะยากหน่อยครับรูป slope ข้างๆเนี่ยนะครับ รูป เนี่ยแต่ง slope ข้างเนี่ยจะยากหน่อยจะยากหน่อยนะครับท่านผู้ชมเนาะ งานไม่เน้นไม่เน้นนะครับเพราะว่าจะปูพี อี อยู่นะท่านผู้ชมเนาะนะครับงาน ได้เป็นงานปูพี อี เขาจะไม่เน้นสวยเท่าไหร่เนาะท่านผู้ชม ใกล้จะเลิกงานแล้วครับท่านผู้ชมเนาะ อาจารย์มาแล้วอยู่กับอาจารย์เช่นเคยเดี๋ยวถอยก่อน นะครับเหลืออีกสิบนาทีครับสิบนาทีสุดท้ายเนาะดูกันยาวๆเนาะดูกันก่อนนะครับก็เป็นงานคันสไลด์เนาะนะครับมีถนนด้วยนะครับ ทีนี้ก็ลำบากหน่อยนะท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ต้องทำครับว่าถนนรถเดินก็เดินไม่ได้แล้วนะครับ รถก็ไปไม่ได้นะครับคันก็จะปูพีนะครับ ก็ต้องหาไม้สนมาปักนะครับธรรมเนียมเนาะไม้สนนะครับ ในงานที่ไหนบอกได้ครับทีมงานนี้ทีมงานคุณภาพนะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับ ไม่ต้องมาดูครับท่านผู้ชมนะครับงานเดิน นะครับงานเดินต่อเนื่องนะครับ เอา ดูพี่เดียวสิบนาทีสุดท้ายครับ Go Bake Co เอส เค หนึ่งร้อยสี่สิบ แอล ซี Super เอ็ม เนาะนะครับรถเขียวๆนะครับ อ่าท่านผู้ชมทุกท่านเนาะครับบางท่านยังสงสัยอยู่นะว่าสีเขียวเขาเปลี่ยนตอนไหน ท่านผู้ชมนะครับเมื่อก่อน Super เอ็ม นะอ่าเมื่อก่อนนะครับท่านผู้ชมของค่ายโกเบเนาะ รุ่นสองรุ่นสามนะครับจะเป็นสีเหลืองนะครับท่านผู้ชมเนาะ เริ่มมาเปลี่ยนเป็นสีเขียวก็รุ่นห้านะครับ Mark Five นะครับ เพราะว่าทางบริษัทเขานะครับเล็งเห็นนะครับสี ตรงนี้จะมีสองสีนะครับสีเทาบ่งบอกถึงความแข็งแกร่ง ความบึกบึนนะครับส่วนสีเขียวก็คือ รักษาสิ่งแวดล้อมนะครับที่เขามาเปลี่ยนเป็น Mark Five นะครับรุ่นแรกเนาะที่มาเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะครับ อ่าอนุรักษ์นะครับบ่งบอกถึงเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมนะครับท่านผู้ชมนะครับสีเขียว สีเทาๆไอ้นี่ก็คือความบึกบึนความแข็งแกร่งนะครับ โอเคนะท่านผู้ชมนะบางท่านยังไม่สงสัยเนาะว่า สีของค่ายโกเบ มีกี่สีเนาะมีสีเหลืองนะครับมี Mark Two Mark Three นะครับมาเปลี่ยนเป็นก็เป็น Mark Five นะครับณปัจจุบันนี้ก็เป็น สีเขียวนะครับ สีเขียวอมอมอะไรก็ไม่รู้นะครับพี่น้องดูนะผมเรียกสีเขียวเนาะนะครับ ก็เป็น Mark Five Mark Six Mark X นะครับ แล้วก็ Mark Ten ณปัจจุบันนี้นะครับที่เป็นสีเขียวนะท่านผู้ชม ส่วนใครอยากได้สีเหลืองสีอะไรก็บอกเขาเอานะครับแล้วแต่ชอบเนาะแต่ว่าทางค่ายเขาผลิตออกมาก็เป็นสีเขียวนะครับ นี่ก็คือความรู้น้อยๆเล็กๆนะครับ บอกสู่กันไปนะครับสู่กันฟังเนาะ เสียงเครื่องเนี่ยกระหึ่มเลยครับท่านผู้ชม รถ จะห้าพันชั่วโมงแล้วนะครับ ใช้น้ำด้วยครับใช้น้ำด้วยนะครับไม่งั้นติดนะครับ ลูบไม่ไปนะครับลูบข้างมันไม่ค่อยมีแรงนะครับท่านผู้ชมเนาะ เครื่องมิตซูสี่สูบนะท่านผู้ชม ระบายความร้อนด้วยน้ำเนาะอินเตอร์คูลเลอร์เนาะนะครับ เก้าสิบสามแรงม้านะครับ โอ้ ใบ track ก็เจ็ดสิบเซนครับ roller เจ็ดตัว carrier หนึ่งตัวนะครับ boom arm เสริมสามแฉกเหมือนเดิมครับพี่น้องก็เหมือนเดิมนะบุ้งกีก็ ศูนย์จุดหก คิว นะครับหรือ ศูนย์จุดหก บาทนะครับ น้ำหนักอยู่ที่สามตันหกนะสามตันเจ็ดนะครับผมนะครับ มีระบบ จี พี เอส นะครับตรวจสอบการทำงานนะครับ รถรุ่นนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะ บางท่านก็ยังสงสัยอยู่นะครับ อ่าเหมือนพี่เดียวนะครับท่านผู้ชม จะมีกุญแจอยู่สองดอกนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ เวลาแก จะกลับนะครับ แกจะปิดไว้เลยนะครับแล้วก็ยก control ขึ้นนะครับพี่น้องแล้วห้านาทีมันจะดับเองนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้ารถไม่ได้ทำงานนะครับถูกยก control ขึ้นนะครับ รถจะดับเองนะครับห้านาทีเนาะที่ตั้งไว้นะครับท่านผู้ชมคือตั้งไว้ห้านาทีนะครับเซตไว้ห้านาทีนะครับ เวลารถไม่ได้ทำงานแล้วจอดอยู่แล้วยก control ขึ้นนะครับ บางท่านก็จะสงสัยอยู่นะครับเพราะว่าเมื่อก่อนผมก็สงสัยเหมือนท่านผู้ชมแหละ ว่ารถไม่ดับแต่ทำไม เดินกลับแล้วนะครับล็อกประตูกลับเฉยนะครับยกแค่ยก control ขึ้นนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าตั้งไว้ห้านาทีเนาะรถก็จะดับเองอัตโนมัตินะครับ มาแล้วครับ ค่อยมา สู้ๆกันไปท่านผู้ชมนะครับพี่เดียวก็ ถือว่าแข็งแกร่งนะครับยังไม่หยุดเลยทำงานทุกวันนะครับ วันละแปดชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวปรึกษาน้องอองเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมเนาะนะครับเรื่องค่าแรงคนขับเดี๋ยวจะคุยให้ฟังเนาะนะครับ น้องอองว่าเปิดเผยได้นะครับท่านผู้ชมนะครับคุยได้บอกได้นะ เดี๋ยวจะบอกค่าคนขับของเจ้าร้อยสี่กับร้อยยี่นะครับนะครับ แล้วแต่เท่าแก่แต่ละท่านนะนะครับท่านผู้ชมนะครับอันนี้เปิดเผยได้นะครับ อันนี้ก็เขาอยู่กันด้วยใจนะครับมาด้วยกันสิบกว่าปีสิบห้าปีแล้วนะครับสองคนนะครับพี่เดียวพี่กิตนะครับ ค่าแรงเนี่ยบอกได้เลยนะครับเดี๋ยวบอกนะครับในคลิปต่อไปเนาะ แต่ส่วนนี้ก็ดูพี่เดียวก่อนนะครับ แต่งมาแล้วครับ ตอนนี้ก็ใกล้แล้วครับเหลืออีกสามนาทีสุดท้ายท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวขออนุญาตถอยขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวทีนี้ก็เหยียบบทแต่งแล้วก็ดึงนะครับ อยู่หน้าบ้านช่างหล่อนะครับงานนะครับ บ้านช่างหล่อนะครับเนี่ยช่างหล่อพี่อ้นเนาะทีมงานทีมเดิมประจำทีมเดิมเนาะ อยู่กันนะครับ สนุกสนานเฮฮาครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ก็ไปกดไลค์กันหน่อยเนาะฝากกดไลค์กดติดตามนะครับตามเป็นคนเสมอเนาะ ถ้าชอบแล้วก็กดไลค์หน่อยครับกด subscribe หน่อยจะได้ดูคลิปดีๆเรื่อยๆนะครับของทีมงานพวกเรานะครับ เดี๋ยวสะสมประสบการณ์ไปเรื่อยจะสะสมเรื่องงานถ่ายนะครับเรื่องงานแต่ละงานนะตอนนี้ก็ขอให้ถ่ายแบบธรรมดาไปก่อนนะครับเพราะว่า ผมก็มือใหม่นะยังไม่รู้เรื่องไมโครเยอะนะครับ ก็ถ่ายด้วยใจรักชอบเนาะ นะครับก็ให้ดูการทำงานของเจ้าร้อยสี่ไปนะครับ รถยังไม่ได้ซ่อมยังไม่มีอะไรนะครับ ขึ้นมาแล้วท่านผู้ชมนะครับ ไว้ ถอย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 ท่านผู้ชมถอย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  ถอยท่านผู้ชมเอ้ยเอ้ย
ได้ไปกันที่เล่มัวเลย
ท่านผู้ชมเนี่ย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  เนี่ยช่างรอ ท่านผู้ชมโอ้โหเสร็จเรียบร้อยครับผมนะครับจอดแล้วจอดแล้วนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน ก็คลิปนี้ก็จบแล้วครับหน้าบ้านช่างรอนะครับ
ไม่จบได้ไงยังอีกเยอะแยะ
จบวันนี้อ่า ก็ขอสวัสดีทุกท่านเนาะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะต้าเม็คโคสะเมิง Excavator นะครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ ลาไปด้วยช่างหล่อครับผมสวัสดีทุกท่านบ๊ายบาย ลาเลยลาเลย